มึงแน่พี่น้อง บ่ให้มันอ้วนได้จั่งใดไก่มึงกิน ข้าวแบบว่าเฮากินเฮากินแบบว่า มันแบบมีเริ่มมีกลิ่นแหมจ้ะแม่ทิพย์ก็เอามาเกลี่ยไก่ บ่ให้เขาอ้วนได้จั่งใดอ้วนตุอ้วนตุ้ยพู้นแหละอุ้มก็หนักพร้อมเด้อจ้ะนางดำอุ้ม หนักๆเด้อจ้ะ เขาอาหารอาหารเขาเต็มที่แหมจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันไก่บ่หลายโต อาหารเขาเต็มที่ มันก็เลยอ้วน กินจนล้นปากอะจ้ะ บัดนี้อีกจักหน่อยมาพวกผลไม้ อ่า ผลไม้เนาะจ้ะเนาะพวกแอปเปิลพวกสาลี่ ก็มีก็ร่วงลงมาก็กินจนบ่รู้สิกินพู้นล่ะจ้ะกินจนแบบ อันนี้พู้นจ้ะ มันมีบ่หลายโตมันกินจนล้น เพราะว่าไก่มันแค่สี่โตหนึ่งบัดแต่ว่าสี่โตนี่ก็พอกินนะจ๊ะสำหรับครัว อ่า ครัวครัวบ่ใหญ่อะจ้ะ จั่งครัวแม่ทิพย์มันก็มีแค่สามคนเนาะจ้ะเนาะ ไก่ก็ ไข่ ไก่สี่โตนี่ก็ไข่ อย่างอย่างน้อยอะมื้อมื้อละสามโต มื้อละสามโตก็มีแบบบางมื้อก็สี่โตจั่งซี้นะเพราะว่ามันไก่สี่โตเนาะจ้ะเนาะ ไก่ม่วนม่วนสีน้ำตาลนี่เขาจะไข่ซุมื้อ ถ้าเขาได้กินเต็มที่ ไก่นางดำน่ะสิแบบก็สิมีเว้นมั่งมื้อ อ่า มื้อเว้นมื้อจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง นางดำอะ อีกอย่างหนึ่งเพิ่นเพิ่นเฒ่าแน่แล้วเด้อจ้ะสี่ปีแล้วเนาะนางดำน่ะสี่ปีแล้วจ้ะ อ่าม่วนแต่ว่าม่วนสีน้ำตาลเพิ่งจะปีกว่าเอง ไข่ซุไข่ สี่นี่สี่โตนี่ก็คือแบบว่า พอกินอยู่จ้ะไข่อะจ้ะ แบบว่าเราเลี้ยงสำหรับกินในครัวเรือนเราเนาะบ่ได้บ่ได้เลี้ยงขายเลี้ยงหยังซี้แหม อ่า ไข่อะจ้ะ กินแค่ในครัวเรือนน่ะพอกินจ้ะสี่ตัวนี่ แต่ถ้าเมื่อก่อนนี่มันมีหกตัวนี่แบบชนิดแบบว่า ต้องแจกเขาไปนำแหมจ้ะแจกแจก เวลาน้องสาวแฟนมาแต่ละเที่ยนี่ให้เพิ่นไปเที่ยละ สามสี่ โหลจั่งซี้นะ ไอ้ไข่อะจ้ะสามสี่เข่งให้เพิ่นไปแต่ละเที่ยจั่งซี้นะ แต่ว่าอั่น มันมีอยู่สี่ตัวช่วงนี้น่ะบ่ได้ให้ไผดอกจ้ะแต่ว่าในครัวเรือนน่ะพอกิน พอกิน แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งคันคันช่วงแบบว่าช่วงไอ้ แม่ทิพย์บ่อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะแม่ทิพย์กลับไทยคือคือช่วงที่แม่ทิพย์กลับไทยอะ ไก่สิบ่ไข่บ่ไข่บ่ไข่ไข่บ่แม่นหยังเดะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกชายให้อาหารเพิ่นบ่เต็มที่แหมจ้ะ แบบว่า มันต้องเสริมอาหารเขาแหมจ้ะถึงจะเลี้ยงอันนี้แต่ว่ามันก็ต้องเสริมอาหารเขาถึงจะเลี้ยงเลี้ยงแบบเขาหากินธรรมชาติก็ช่าง แต่ว่ามันก็ต้องเสริมอาหารเขาคือเก่าแหมจ้ะพี่น้องเนี่ย เพื่อที่จะให้เขาไข่เขาหยังซี้นะเพราะว่ามันเป็นไก่ไข่เนาะจ้ะเนาะ ก็ให้เขากินธรรมชาติอยู่แต่ว่าก็ต้องเสริมอาหารเขาคือเก่า อืม แต่ว่านางดำเนี่ยเขาเฒ่าแล้วจ้ะสี่ปีแล้ว เพราะว่าไก่น่ะน่าจะหกเจ็ดปีนี่ก็เริ่มแบบว่า เริ่มจะสุดไข่แล้วแม่จ้ะพี่น้อง หกเจ็ดปีอะจ้ะ ก็เริ่มแบบ เป็นไข่ไข่แบบไข่น้อยลงสินะ เริ่มจะสุดไข่แล้วจ้ะพี่น้องนะเริ่มเฒ่าแล้วนางเริ่มเฒ่าแล้ว แต่ว่า แต่ยังเป็นหัวหัวหัวโจกหมู่อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หมู่ยังย้านอยู่นะมึงเขาพากันอ้วนตูอ้วนตุย ยิ่งออกข้างนอกเด้อจ้ะมื้อนี้แม่ทิพย์ตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะตัดหญ้ากะก็ปล่อยเขาไปหากินอยู่ข้างนอกพุ่นล่ะจ้ะปล่อยไปหากินอยู่ข้างนอกกับแม่ทิพย์ตัดแม่ทิพย์ก็ตัดหญ้าไปเขาก็หากินไปจังซี้นะให้เขาแบบว่าสบายสบายบ่เครียดมึงกินแล้วเพิ่นก็ไปเช็ดปากเพราะว่าข้าวเนาะจ้ะเนาะข้าวข้าวหุงเลยข้าวหุงแล้วนะมันอันนี้แน่มันเริ่มแบบแฉะนะแม่ทิพย์ก็เลยเอามาให้ไก่นี่จ้ะประมาณนี้เลยได้กินเต็มที่ไก่มักกินพวกพวกกะหล่ำพวกกะหล่ำกะหล่ำนี่ก็ดีกินผักนี่กินแทบทุกอย่างเลยจ้ะแต่ว่ากะหล่ำนี่กะหล่ำนี่เขากินฮอดแกนเลยเด้อจ้ะพี่น้องพวกใบใบผักใบหยังนี่ใบบรอกโคลีใบกะหล่ำพวกกินทุกอย่างผักผักก็กินดีแต่ว่าผักบ้านแม่ทิพย์มันยังบ่ทันได้มีปานใดเนาะจ้ะเนาะก็บ่ทันได้เอามาให้เขากินตอนนี้ก็จั่งซี้ก่อนมันบ่หลายโตมันเลยเลี้ยงง่ายจ้ะมันแค่ไก่สี่ตัวหนึ่งอ้วนตุ๊อ้วนตุ้ยล่ะพู้นล่ะไปก่อนเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อพาชมไก่คือเก่าจ้ะพี่น้องไปละค่ะบ๊ายบาย